ทีมชุดปฏิบัติการฉุกเฉินตรวจสอบมลพิษภาคสนาม ดี ไอ ดับเบิลยู ทีม จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กำลังตรวจสอบมลพิษทั้งในน้ำและในอากาศ ระหว่างการจำลองปฏิบัติการดับเพลิงเหตุอัคคีภัย ภายในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งผลการตรวจสอบจะแสดงผลภายใน สามสิบ นาที หากเครื่องทดสอบแสดงผลว่ามีปริมาณสารพิษในอากาศสูงกว่าค่าที่กำหนด ชุดปฏิบัติการจะแจ้งไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการย้ายประชาชนในชุมชนโดยรอบ และพนักงานในโรงงานออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้างในร่างกาย เช่นเดียวกัน หากพบปริมาณสารพิษในน้ำสูงเกินกว่าค่าที่กำหนด ทางโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องทำการบำบัดน้ำเสียนั้น ก่อนปล่อยน้ำลงสู่แหล่งธรรมชาติ
กรณีที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ มันก็จะมีการใช้น้ำในการดับเพลิง พอใช้น้ำในการดับเพลิงน้ำมันก็จะไปละลายเอาความสกปรกอะไรก็แล้วแต่ออกมา เพราะฉะนั้นพอมันพอฉีดน้ำเสร็จ มันต้องเก็บตัวอย่างน้ำมาวิเคราะห์นะครับ ว่าจะให้เขาเขาจะระบายออก แหล่งน้ำสาธารณะหรือไม่ อากาศเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ย มันจะเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีอากาศเสียออกมา แล้วเพื่อเป็นการเตือนภัยให้ ชุมชนหรือชาวบ้านที่อยู่รอบๆนะครับจะต้องอพยพหรือไม่อย่างไร มันอันตรายแค่ไหน
เมื่อได้รับแจ้งเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉิน ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินตรวจสอบมลพิษภาคสนาม ดี ไอ ดับเบิลยู ทีมนี้จะถึงที่เกิดเหตุภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง เพื่อคอยเฝ้าระวังเหตุอัคคีภัยอย่างใกล้ชิด และหลังจากเหตุเพลิงไหม้สงบลงแล้ว กรมโรงงานอุตสาหกรรมจะสรุปผลและหาสาเหตุ เพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัยที่มีโอกาสเกิดซ้ำได้ในอนาคต จากสถิติการเกิดเหตุอัคคีภัยของกรมโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีโรงงานที่เกิดเหตุอัคคีภัยเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นสูงถึง เจ็ดสิบสาม ราย หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบหก มีมูลค่าการสูญเสียไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาท และประเภทโรงงานที่เกิดอัคคีภัยสูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่โรงงานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหาร สิ่งทอ โรงงานคัดแยกวัสดุไม่ใช้แล้ว เครื่องเรือนจักรไม้ และโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์
ภาคอุตสาหกรรมต้องตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องนี้ อย่าคิดว่าเป็นการลงทุนนะครับ ก็อยากจะให้โรงงานได้ตระหนักเรื่องนี้ และให้ความสำคัญในการที่จะซักซ้อมเรื่องของอัคคีภัย
กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อัคคีภัยในโรงงานอุตสาหกรรมตามประกาศกระทรวง เรื่องการป้องกันและระงับอัคคีภัยในโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานตามประกาศกระทรวงฉบับนี้แล้ว พร้อมจัดทำวิดีทัศน์ความยาว สามสิบ นาที เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรม สำนักอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศ จำนวน สองพัน เล่ม เพื่อให้โรงงานอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยให้มากขึ้น